ขอเจิญปี้น้องเพื่อนพ้องไกลๆ ฟังเอี่ยวสุรชัยได้มาจ๋าอู้ สวัสดีครับ ปะกับรายการสะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับไอ้เอี่ยวสุรชัยนะครับเน่อ เป๋นประจ๋ำนะ ตางช่อง 11 NBT ภาคเหนือ กรมประชาสัมพันธ์ตั๊ดนี้นะครับ รายการนี้อู้จ๋าเป๋นภาษากำเมือง ทักทายนำสิ่งดีๆ ของคนเมืองบ้านเฮาหลากหลายเลยนะครับ มาเล่าสู่กั๋น มาอู้จ๋าหื้อได้ฟังกั๋น กับรายการสะป๊ะเรื่องเมืองเหนือนะครับเน่อ ไอ้เอี่ยวสุรชัยจ๋ำได้อยู่นะ เทปสัก 20 ป๋ายกว่าเทปเนี่ยนะ ตี้ได้จัดเนี่ย เริ่มฮ้องเพลงมาละ <laughs> ต๋อนแรกยังบ่มีเพลงฮ้องเตื้อ พอดีเฮาเอารายการของเฮาเนี่ยไปลงตี้ยูทูบตวย ท่านผู้ชมครับ สามารถที่จะไปติดต๋ามตวยผ่อกั๋นได้นะ ตั้งแต่เทปแรกมาจ๋นเถิงเทปปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะหันว่า โอ้ มีหลากหลายเพลง หลากหลายเรื่องราวตี้เฮานำเสนอผ่านตางรายการนะครับ ตึงเพลงกำเมืองมิวสิกวิดีโอเนี่ยเนาะ ตึงเรื่องตี้ไอ้เอี่ยวสุรชัยใค่อู้ใค่เล่า หื้อหมู่เฮาตังหลายได้ฟังกั๋น ผ่อกั๋น ก็สามารถติดต๋ามผ่อกอยกั๋นได้นะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวเนอะ บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของก๋านติดต๋ามศูนย์โอท็อปตี้สันก๋ำแปงเนาะ เปิ้นแป๋งมาเมินแล้ว บ่าเดี่ยวก็เริ่มเสื่อมเริ่มโทรมพ่องแล้วครับ วันก่อนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิ้นก็ลงพื้นที่มาตั๊ดนี่ แล้วก็ปี้น้องตางสันก๋ำแปงก็ได้เล่าสู่อู้จ๋าหื้อได้ฟังกั๋นว่าเป๋นจาใดกั๋นพ่อง ใค่หื้อรัฐส่งเสริมสนับสนุนอะหยังเองนะครับ นอกจากนี้ตางลำปางเปิ้นก็มีก๋านฝึกวินัยก๋านจราจรหื้อกับละอ่อนและก็เยาวชนตวยเน่อ แต่นะละอ่อนนักเรียน เฮาก็จะต้องมีความฮู้เรื่องวินัยก๋านจราจรติดตั๋วไปตวย รวมถึงเปิ้นจะมีก๋องถ่ายหนังนะ มาถ่ายหนังแถวเจียงใหม่ แถวเมืองเหนือบ้านเฮาตวยนะ น่าสนใจ๋เนาะ พอเปิ้นมาถ่ายแล้วก็จะจ้วยโปรโมทสถานที่ โปรโมทสิ่งงามๆ ของภาคเหนือ หื้อคนได้มาแอ่วบ้านเฮานักๆ พร้อมกับแหมหลากหลายเรื่องราวนะครับ ตี้จะอู้จะเล่าหื้อหมู่เฮาได้ฟังกั๋น ส่วนในช่วงของ NBT Review โอ้ วันนี้นี่นะ บ่ใจ้เมนูอาหารก๋านกิ๋นเนอะ แต่ว่าเฮาจะปาไปแอ่วกาด ท่านผู้ชมครับ แล้วกาดนี้มีความสำคัญอย่างใด กาดคนเมืองตวยนะ อู้กำเมืองอย่างเฮาเนี่ยนะครับ แล้วมันแปลกจาใด ตื่นเต้นอย่างใดกา กาดนี้นะ อยู่ปุ้น อยู่ตี้จังหวัดสระบุรี บ่ใจ้ภาคเหนือบ้านเฮานะ โอ้ เป๋นว่าตี้จังหวัดสระบุรีเนี่ยนะครับ มีชุมชนของคนเมืองตี้เปิ้นเกยอพยพไปเป๋นร้อยปี๋แต่ก่อนเนี่ยนะ บ่าเดี่ยวนี้ไปอยู่หั้นนัก เป๋นอำเภอปู๊น นักขนาดนั้นเลยนะ บ่น่าเจื้อเนาะ แล้วเปิ้นก็สืบทอดกั๋นอู้สำเนียงกำเมืองแบบเนี้ย อาหารก๋านกิ๋นก็แบบเมืองๆ เสื้อผ้าก๋านแต่งก๋ายก็แบบเมืองเนี่ยนะ โอ้ ดีแต๊ดีว่าเนาะ เป๋นดีใค่หื้อเปิ้นฮับสัญญาณ NBT ภาคเหนือได้ เปิ้นจะได้บ่ง่อมบ่เหงา จะได้จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาภาษากำเมืองนะ ตังลพบุรีก็มีเนาะ ตังนครราชสีมาก็มีนะ ตี้อ้ายเอี่ยวสุรชัยเกยฮับฮู้มาเนี่ย มันเป๋นอู้เมืองทั้งต๋ำบลน่ะ บ่ใจ้น้อยๆ นะ จ้วยอนุรักษ์สืบสานกั๋นไว้ตวยเน่อ ส่วนในช่วงต๊ายก็จะมาปิดต๊ายกับสุภาษิตกำค่าว กับท่านอาจารย์ขวัญชัย สุรินทร์ศรีนะครับ เริ่มต้นรายการในช่วงนี้กั๋นก่อนเนาะ โอ้ วันนี้มีเพลงสัญญากาสะลองนี่เนาะ <laughs> ของน้องมินตรา น่านเจ้านะครับ เสียงม่วนเสียงหวานนะครับ แล้วมิวสิกวิดีโอของเปิ้นเนี่ยก็งามเหีย ถ่ายงาม นักฮ้องก็งาม ถ่ายทำก็งามงามนะครับ อ่ะ หื้อได้ม่วนอกม่วนใจ๋กั๋นก่อน เดี๋ยวจะมาอู้จ๋าเรื่องอื่นๆ หื้อได้ฟังกั๋นนะครับ
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป ฉันให้เธอเพียงเท่านั้น รักที่มีจะคงไว้ชั่วกาลตลอดไป จนนิรันดร์ ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเราอยู่ในลมหายใจ ไม่มีใครจะมาพรากมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะนานเต้าใด หัวใจน้องจะมีแต่อ้ายสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมหื้อใผเข้ามา ปรารถนาอ้ายเพียงผู้เดียว ขอหื้อตั๋วเจื้อในความฮัก บ่ต้องกั๋วจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ บ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะมานเต้าใด หัวใจน้องจะมีแต่อ้ายสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมเมื่อไผเข้ามา ปรารถนาอ้ายเพียงผู้เดียว ขอให้ตัวเชื่อในความฮัก บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ บ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย บ่มีไผจะมาปัดฮักเฮาได้เลย
สัญญากาสลองนะครับ แต่ก่อนนี้ก็เคยเป๋นเพลงประกอบละครนะเนาะ แต่ยังดูมีเสน่ห์ มีความประทับใจ๋ ยิ่งคนเมืองเอามาฮ้อง ใส่ภาษากำเมืองเข้าไปเนี่ย เหมาะแต๊ๆ เลยนะครับเนาะ ต้องจ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาวัฒนธรรมและก็กำอู้กำจ๋าของความเป๋นคนเมืองบ้านเฮานะครับเน่อ เอามาเถิงช่วงใค่อู้ใค่เล่าหื้อกับหมู่เฮาฟัง อ้ายเอี่ยวสุรชัยมีหลากหลายเรื่องราวนะครับ ไปเริ่มต้นกั๋นตี้รัฐมนตรีจ้วยว่าก๋านกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะ เปิ้นได้ลงพื้นตี้มาตางสันก๋ำแปง ไปหลายจุดหลายตี้ตวยเน่อ ติดต๋ามงานเกี่ยวกับโอทงโอท็อปนี่แหละนะครับ นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ โอ้ ตี้ผ่านมาเนี่ยนะ เปิ้นลงพื้นตี้ศูนย์แสดงและจำหน่ายกระจายสินค้าโอท็อปข่วงสันก๋ำแปงเน่อ ติดต๋ามปัญหาอุปสรรคต่างๆ ร่วมอู้จ๋าพบปะกับผู้ประกอบการ หรือว่าผู้ตี้ดูแลศูนย์นะครับ เนี่ย ปี้น้องตี้เปิ้นอยู่ตี้ศูนย์เนี่ยนะ เปิ้นก็บอกว่าใค่หื้อรัฐบาลเนี่ยได้สนับสนุนงบประมาณ จะได้เอามาปรับปรุงโครงสร้างอาคาร เพราะว่าเสื่อมโทรมไปนักละเป๋น 10 กว่าปี๋แล้วอี้นะ แล้วก็ต้องจัดก๋านต่างๆ เปิ้นใค่หื้อมีก๋านจัดงาน อย่างเป๋นกาดนัดกู้วันปุ๊ดก็จะดีเนาะ จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ส่วนกู้วันเสาร์ตั๊ดหั้นเปิ้นมีถนนคนเดินเนาะ แล้วก็ทำเป๋นจุดหื้อบริการ จุดจอดรถนะครับ นอกจากนี้ก็ยังอยากหื้อรัฐบาลได้ส่งเสริมสินค้าโอท็อปอยู่เน่อ โดยเฉพาะก๋านส่งเสริมก๋านขายตางออนไลน์ตวยก็ได้นะครับ ตั๊ดนี้เนี่ย เปิ้นมีโอท็อปจาก 25 อำเภอมาวางตั๊ดนี้นะ มาจัดแสดงตั๊ดนี้ครับ บ่ใจ้ก้าสันก๋ำแปงตี้เดียวครับ รัฐมนตรีจ้วยว่าก๋านกระทรวงมหาดไทยเปิ้นก็บอกว่า โอ้ อันนี้ก็เป๋นแหมนึ่งสิ่งเน่อ ตี้จะดึงดูดหื้อกับนักท่องเที่ยวนะครับ สินค้าโอทงโอท็อปเนี่ยก็เป๋นนโยบายของตางรัฐบาลตี้อยากจะมาสานต่อนะครับ ต่อไปก็จะได้จ้วยผลักดันหื้อศูนย์โอท็อปนี้ขับเคลื่อนไปได้นะครับ อันนี้ก็เป๋นสิ่งตี้ดีเนาะ ได้ลงพื้นที่มาพบปะกับผู้ประกอบการ ตึงผู้ผลิตสินค้าโอท็อปก็จะได้อู้จ๋าได้แลกเปลี่ยนกั๋น สะท้อนเรื่องต่างๆ หื้อเปิ้นได้ฮับฮู้ฮับทราบกั๋นนะครับ อ่ะ จากเจียงใหม่เฮาไปตี้ลำปางกั๋นพ่องนะครับ กั๋นนี้ก็เป๋นโครงก๋านตี้ดีขนาดเลยเนาะ เปิ้นปลูกฝังวินัยก๋านจราจรหื้อกับละอ่อนนักเรียน หื้อกับเยาวชนตวยนะครับ บ่ใจ้ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้ว โอ้ ขับขี่รถบ่ฮู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับ จะนำไปสู่ก๋านเกิดอุบัติเหตุ เปิ้นมีโครงก๋านในลักษณะอย่างอี้ ยกนิ้วหื้อเลยนะครับ ตี้โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี อยู่ตั๊ดอำเภอเมืองลำปางกั๋นเนาะ โอ้ ครับ เปิ้นมีก๋านเปิดโครงก๋านฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร แล้วก็ก๋านป้องกั๋นอุบัติภัยในโฮงเฮียนนะครับ อันนี้เป๋นรุ่นนึ่งเนาะ สำนักงานป้องกั๋นและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง จัดอบรมหื้อกับละอ่อนนักเรียนนะสองรุ่นตวยกั๋น รุ่นละ 100 คนนะครับ อันนี้เป๋นรุ่นนึ่งนะครับ โดยผู้ตี้เข้าฮับก๋านอบรมเนี่ย เปิ้นจะถ่ายทอดความฮู้เรื่องของความเสี่ยงในก๋านใจ๊รถใจ๊ถนน ความฮู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจร เครื่องหมายจราจร สัญญาณมืออะหยังต่างๆ เนาะ เทคนิคก๋านขับขี่รถเครื่องอย่างถูกต้อง ก๋านปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก๋านช่วยฟื้นคืนชีพหรือว่า CPR นะครับ แล้วก็ก๋านใจ๊ถังดับเพลิงในเบื้องต้นตวย โอ้ แสดงว่าสอนหลายอย่างเนาะ โอ้ มีแผวเรื่องของก๋านเกียมความพร้อมฮับมือแผ่นดินไหวตวยเน่อ เนี่ย คนตี้มาอบรมนี่ก็จะได้ฮู้เนาะ ว่าเวลาขับขี่นี่ต้องเยียะใดพ่อง <laughs> แล้วก็สัญลักษณ์สัญญาณมืออะหยังเป๋นจาใด เผื่อเจอคนบาดเจ็บ คนตี้ประสบเหตุ จะได้จ้วยเหลือหื้อถูกต้องตวย โอ้ เปิ้นสอนหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เป๋นโครงก๋านตี้ดีแต๊ๆ เลยนะครับ เจื้อว่าทุกจังหวัดเนี่ยมีโครงก๋านในลักษณะอย่างอี้นะครับ จะได้จ้วยเติมเต็มความฮู้หื้อกับน้องๆ ละอ่อนและก็เยาวชนนะครับเน่อ อ่ะ มาติดต๋ามแหมนึ่งข่าวดี ตี้เปิ้นจะได้จ้วยโปรโมทเมืองเหนือบ้านเฮา หื้อเป๋นตี้ฮู้จัก ผ่านตังหนังพ่อง ผ่านตังละครพ่อง อันนี้มีกองถ่ายหนังเน่อ ท่านผู้ชมครับ เปิ้นมาถ่ายตี้ภาคเหนือตี้จังหวัดเจียงใหม่นะครับเนาะ โอ้ โลเคชั่นวัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้วก็แถวๆ บนดอยบ้านเฮาอี้นะ จัดเหมาะจัดงามเลยนะครับ ตี้บริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับ โอ้ เนาะ เปิ้นมีกองถ่ายภาพยนตร์ หรือว่ากองถ่ายหนังเนี่ยนะครับ นำโดยนายวีรชิต ทองจิลา เปิ้นเป๋นผู้กำกับหนังนะ ผู้กำกับบ่ใจ้ตำรวจนะ อันนี้นะ อันนี้เป๋นผู้กำกับหนังครับ ยกกองถ่ายหนังขึ้นมา ถ่ายทำหนังแนวรักคอมเมดี้นะ หนังฮักตลกตวยเนาะ ของวัยรุ่นวัยใสในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ โดยเปิ้นได้ใจ๊สถานที่ถ่ายทำส่วนใหญ่อยู่ตี้เจียงใหม่เนอะ โอ้ เนี่ยนะ ตั๊ดนี้ตี้บริเวณบันไดนาค ตางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเนาะ ก็เป๋นแหมจุดนึ่งตี้สำคัญของเรื่องต๋ามบทตี้เปิ้นวางเอาไว้นะ โดยมีนักแสดงมาเข้าร่วมในฉากในซีนเนี่ยหลายคนตวยกั๋นครับ นะ ต๋อนตี้เปิ้นถ่ายนี่นะ บางวันก็มีฝนตกอ่อยๆ ลงมาพ่องเลยเนาะ เปิ้นก็ลุ้นไปตวยกั๋นนะครับเนาะ เนี่ย ตั๊ดนี้เนี่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ ได้มาอู้จ๋ามาสอบถามตวยเนาะ โอ้ สนใจ๋นะ รองผู้ว่าถ้าใค่เป๋นดาราตวยก็บ่ฮู้ต้า สำหรับจื้อเรื่องของหนังตี้ว่านี้นะครับ ทีมถ่ายทำได้ขอปิดเป๋นความลับเอาไว้ก่อน บ่หื้ออ้ายเอี่ยวสุรชัยเอามาบอกมาอู้เตื้อนะครับ แล้วก็จะนำมาเปิดเผยภายหลังในช่วงตี้โปรโมทนะครับ โดยก๋านถ่ายทำในครั้งนี้ตางจังหวัดเจียงใหม่ ได้หื้อก๋านสนับสนุนอย่างเต็มตี้ ส่วนนึ่งก็เพื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดตวยเนาะ ส่งเสริมก๋านท่องเที่ยวเศรษฐกิจ สร้างรายได้สู่ท้องถิ่น อันนี้มันตึงแต๊เนาะ เฮาก็ใค่ต้อนฮับนะครับ ตึงก๋องถ่ายของไทย ตึงก๋องถ่ายของต่างชาติ มาถ่ายทำบ้านเฮานักๆ นำเสนอสิ่งดีๆ ความงามนักๆ นะครับ แล้วคนจะได้มาแอ่วภาคเหนือ คนจะได้มาแอ่วเจียงใหม่นักๆ ตวยกั๋นนะครับ ไปผ่อแหมนึ่งเรื่องนะครับ ความสามารถของละเอกละอ่อนตี้เปิ้นห่างไกลจากยาเสพติด โอ้ มาทำกิจกรรม ทำสิ่งดีๆ อย่างชมรม To Be Number One เนี่ยนะครับ อันนี้ดีแต๊ๆ เลยเนาะ ละอ่อนได้แสดงออกถึงความสามารถ กล้าแสดงออกในทางที่ดี ในทางที่ถูกต้องนะครับ และตี้ผ่านมาเปิ้นก็มีก๋านจัดประกวดกั๋นตวยเน่อ โอ้ เปิ้นมีก๋านประเมินกั๋นตวย อย่างตี้ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตี้โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเจียงใหม่นะครับ โอ้ เปิ้นมีก๋านต้อนฮับคณะอนุกรรมการตัดสินก๋านประกวดจังหวัด To Be Number One ระดับเพชรเลยนะ โดยมีทางด้านอธิบดีกรมคุมประพฤติเป๋นหัวหน้าคณะ แล้วก็ลงมากวดประเมินนะครับ ภายในงานเปิ้นก็มีก๋านจัดบูธแสดงผลงานของเก้าหน่วยงาน บ่ว่าจะเป๋นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 7 เฮือนจ๋ำกลางเจียงใหม่ ทัณฑสถานหญิงเจียงใหม่ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเจียงใหม่ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเจียงใหม่ โฮงเฮียนสันกำแปง โฮงเฮียนแม่แจ่ม วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพ และบริหารธุรกิจจังหวัดเจียงใหม่นะครับ โอ้ มาจากหลากหลายภาคส่วนแต๊ๆ เลยเนาะ เปิ้นก็มานำเสนอ มาได้หื้อมาประเมินกั๋นอี้นะกะ อู้เถิงจังหวัดเจียงใหม่ ท่านผู้ชมครับ บ่าเดี่ยวนี้เนี่ย มีสมาชิก To Be Number One จ๋ำนวน 332,998 คนเน่อ อายุตั้งแต่ 6 เถิง 24 ปี๋ แล้วก็มีชมรม To Be Number One จ๋ำนวน 949 ชมรม โอ้ นักเนาะ เป๋นชมรมในสถานศึกษา 382 ชมรม ในสถานประกอบการบริษัทก็มีเน่อ แหม 355 ชมรมนะครับ ต๋ามชุมชนต่างๆ ก็มี 204 ชมรมนะครับ ชมรมในสังกัดกระทรวงยุติธรรม 8 ชมรม แล้วก็มีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One จ๋ำนวน 123 แห่ง ครบทั้ง ครอบคลุม 25 อำเภอเลยนะครับ จัดดีเลยนะครับเนาะ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าใจ๊เวลาว่างหื้อเกิดประโยชน์นะครับ บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มาทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ดีแต๊ๆ เลยนะครับเน่อ อ่ะ มีข่าวดีแหมนึ่งเรื่องนะครับ ของคนตี้อาจจะเป๋นหนี้เป๋นสินเปิ้นเนาะ เฮาฮู้อยู่ว่าก๋านเป๋นหนี้นี่มันตึงบ่ม่วน ตึงบ่งันนะครับ มันมีทางออกเนาะ มีทางออกครับ โดยตางด้านกระทรวงยุติธรรม เปิ้นมีโครงก๋านดีๆ สำหรับคนตี้เป๋นหนี้เปิ้น ลดดอกเบี้ยพ่องกานะครับเนาะ ขอลดยอดดอกพ่องกา ขยายระยะเวลาชำระหนี้พ่องกา ประนีประนอมไกล่เกลี่ยพ่องกา เวยๆ นี้นะ เดือนกรกฎาคมนี้ เปิ้นจะมาจัดกิจกรรมตี้จังหวัดเจียงใหม่นะครับเน่อ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเจียงใหม่ เจิญจวนพี่น้องประชาชนฮ่วมงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปี๋ตี้ 2 จังหวัดเจียงใหม่ครับ ซึ่งกระทรวงยุติธรรมกำหนดจัดขึ้นวันตี้ 5 และก็ 6 กรกฎาคมนี้เน่อ 5 และก็ 6 กรกฎาคมนี้ ย้ำกั๋นแหมกำเต๊อะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเจ๊าเถิงบ่าย 4 โมงเกิ่งครับ เปิ้นไปจัดตี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ในรอบนี้นี่นะ เป๋นส่วนนึ่งตี้จะแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนต๋ามนโยบายของตางรัฐบาลนะครับ เปิ้นจะเอาสถาบันก๋านเงินหน่วยงานต่างๆ มาเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็หาตางออกร่วมกั๋นกับลูกหนี้หื้อมันเป๋นธรรมนะครับเนาะ ลูกหนี้ตี้ไปฮ่วมงานนี้ก็จะได้โอกาสปรับโครงสร้างหนี้กา ลดดอกเบี้ยกา ก๋านขอลดยอดหนี้ก็ได้นะ แล้วก็ขยายระยะเวลาชำระหนี้ ก๋านชะลอกระบวนก๋านบังคับคดีในบางกรณี และก็ยังมีก๋านเปิดโอกาสหื้อกับก๋านประนอมหนี้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตวย ในกรณีตี้ยังบ่ฟ้องคดี หรือแม้กระทั่งคดีมีกำพิพากษาแล้วเนี่ย ก็ยังเข้าสู่กระบวนก๋านไกล่เกลี่ยได้อยู่ โอ้ อันนี้จัดดีเนอะ มีปัญหาหนี้สินทุกรูปแบบ หนี้บัตรเครดิต หนี้ไฟแนนซ์ อะหยังก็แล้วแต่ ใจ๊โอกาสนี้เนอะ มาเจรจากับเปิ้น เพราะว่ากระทรวงยุติธรรมเตรียมจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปี๋ตี้ 2 5-6 กรกฎาคมนี้นะครับ ตี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอเมือง อำเภอสันทรายกั๋นเนาะ แม่โจ้เนาะ แม่โจ้อยู่อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ ตัดอาคารศูนย์กีฬาของเปิ้นนะ ศูนย์กาญจนาภิเษกเนี่ย มันใหญ่ดีนะครับ ลุกนี่ฮู้อยู่ว่ามีนัก ก็เจิญจวนไปฮ่วมนะครับ เป๋นหนี้บ่ดีอาย หน่วยภาครัฐเปิ้นมาจ้วยแล้ว ก็ขอหื้อคลี่คลายไปได้นะครับ เอาละ NBT Review ในวันนี้ นอกจากคนเมืองบ้านเฮาตี้อยู่ในพื้นที่แปดเก้าจังหวัดภาคเหนือนี่แล้ว ตี้อู้ภาษากำเมืองนี่นะ โอ้ ปี้น้องคนเมือง เจื๊อสายคนเมืองแต๊ๆ นะ จากเมืองเหนือบ้านเฮาเนี่ย เปิ้นถูกอพยพไปอยู่ตี้จังหวัดสระบุรีตังปุ้นนะครับ เปิ้นมีชุมชนของเปิ้นนะ เปิ้นบ่ลืมบ้าน บ่ลืมถิ่น บ่ลืมเมือง บ่ลืมภาษา สมัยป้ออุ๊ยแม่หม่อนของเปิ้นเนี่ย เปิ้นอพยพไปอยู่ปุ้นเนี่ยเป๋น 100 ปี๋แล้วนะ เปิ้นก็ยังปากั๋นอู้จ๋าภาษากำเมือง แต่งก๋ายปื๊นเมือง กิ๋นของกิ๋นแบบเมืองๆ กั๋นตวย จะเป๋นตี้ไหนกั๋นนะ ไปติดต๋ามกับช่องติ๊กต็อกของน้องแพทปะแลดเมือง ไปตี้สระบุรีนะครับ
คนเมืองตี้แป๋ว่า everywhere ของแต๊ เดี๋ยววันนี้จะปามาแอ่วชุมชนคนเมืองตี้สระบุรีเจ้า อันนี้เป๋นตางลงกาดนะเจ้า ถ้าเดินเข้าไปก็จะเป๋นกาด เดี๋ยววันนี้ช้อปปิ้งในกาดแพทจะอู้เมืองหมดเลย <laughs> อันนี้แม่ขายอะหยังก่อเจ้า
แม่ขายปลาทู ปลาทูนึ่ง
มีน้ำปู
มีน้ำปู
ตี้นี่นี่คนเมืองเปิ้นมาอยู่นี่เมินหรือยังเจ้า
เมินหลายปี๋แล้ว ตั้งแต่ปู่ย่าตายายปู้น
แล้วคนในขว้ามนี่ก็คืออู้เมืองหมดเลย
อู้เมือง แม่ อู้เมือง อู้เมืองทั้งนั้นแหละ
เออ คนตี้นี่เปิ้นจะบ่ได้ฮ้องว่าอู้เมือง แต่ฮ้องว่าอู้ญวน ภาษาญวนเนี่ยเจ้า แต่ว่าเป๋นภาษาเหนือบ้านเฮาเนี่ย นี่ครัวก็บ่แปงตวยเจ้า มีผักมีไม้ขายหมด นี่ เหมือนกาดแลงบ้านเฮาเลย เดี๋ยวเฮามาแอ่วขว้ามคนเมือง เฮาต้องแต่งตั๋วหื้อเหมือนคนเมือง
ใช่ครับ ฟู่ครับ ฟู่ ฟอฟัน สระอู เป็นเอกครับ ฟู่
อู้ญวน
จะมาท่องว่าอู้ ใช่ครับ แต่สำเนียงก็เหมือนจะคล้ายๆ เชียงใหม่ มันจะออกคล้ายๆ แบบลำปาง เชียงรายอย่างเงี้ยครับ
จากอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย 221 ปี๋ นี่เป๋นทั้งอำเภอเลยนะ ไทยญวน
อู้เมือง อำเภอ บ่ใจ้แค่หมู่บ้านนะ ทุกคน ทุกคนจะเข้าใจว่าเป๋นแค่ขว้ามนี่มันก็บ่ใจ้
ตึงทั้งอำเภอ มี 13 อำเภอ เป๋นไทยญวนไปแห่ 11 อำเภอ
โอ้ เดี๋ยวว่าไปแอ่วตี้เปิ้นขอผ้า คือฟังนี้เนาะ ไปแอ่วไป คือแบบเหมือนปิ๊กบ้านเลย ถุงย่ามไทยญวนเนอะเจ้า ขนมโบรงโบราณ แต่มันมันก็ 5 บาท เอาก็เอาอันก็ อ๋อ นี่ขนมวงโบราณ อันนี้กล้วยไม้ตะไดเจ้า
ไม้ละ 10 บาท
ไม้ละ 10 บาท น้องเอาสองไม้
เอาสองไม้
เจ้า น่ารักขนาดเลย ก๋วยเตี๋ยวกะโหลง กะโหลงมะพร้าวโบราณ น้ำลำไยก็มี กาดนี่เปิ้นจะอยู่ติดน้ำ น้ำตกป่าสัก นี่ นี่ ว่านะเนี่ย จะธรรมดาเนาะ
เลือกเลยค่ะ หมดแล้วค่ะ
อันนี้คืออะหยังกะเจ้า
ว่า
<laughs> ล้ำขนาด
อร่อยนะ หน้าตาอร่อยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ปี้เปิ้นหื้อไปปุ๊ก
นี่ได้มา
แล้วดูแกนเดียวต๋าหลิ่วขนาดนี้ ปุ๊กนี่จะหลิ่วขนาดไหน
กลับเชียงใหม่ก็
แถมแล้ว ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า
ขอบคุณมากครับ
โอ้ ชื่นชมแต๊ๆ เลยนะครับเนาะ ขอบคุณน้องแพท ปะแลดเมืองตวยเน่อ ตี้มีคลิปมาหื้อเฮาได้ฮับฮู้ฮับทราบว่า คนเมืองนอกพื้นที่ภาคเหนือก็ยังมีก๋านอู้จ๋าภาษากำเมืองเนาะ แต่งก๋ายปื๊นเมืองอู้กำเมือง สมัยเจ้นป้ออุ๊ยแม่หม่อน ถึงเปิ้นจะอพยพไปอยู่เป๋น 100 ปี๋ 100 กว่าปี๋แล้วเนี่ย เปิ้นก็บ่ลืมความเป๋นตั๋วตนคนเมืองเนาะ โอ้ ยังจ้วยกั๋นสืบสานอนุรักษ์ฮักษากั๋นไว้อยู่นะครับ ส่วนท่านผู้ชมไปปะชุมชนเมืองตี้ไหนแบบอี้นี่นะ ขอกำเต๊อะ ส่งคลิปมาหื้ออ้ายเอี่ยวสุรชัยลอ จะได้มานำออกโทรทัศน์ได้หื้อผ่อหื้อกอยกั๋น หันก่อ ขนาดเปิ้นอยู่ภาคอื่นนะ เปิ้นยังจ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาภาษากำเมือง สมัยป้ออุ๊ยแม่หม่อน วัฒนธรรมหลากหลายอย่าง เปิ้นก็สืบสานกั๋นต่อ หมู่เฮาคนเมืองอยู่ในภาคเหนือตี้ผ่อ NBT ภาคเหนือช่อง 11 ต๋อนเนี้ย ก็ต้องจ้วยกั๋นฮักษาเนาะ จะได้บ่สูญบ่หายไปไหนนะ อันนี้ก็เป๋นช่วงของ NBT Review นะครับ มาเถิงช่วงต๊าย ปิดต๊ายกั๋นตี้สำนวนสุภาษิตกำค่าวกำบ่าเก่าล้านนา กับท่านอาจารย์ขวัญชัย สุรินทร์ศรี จะเป๋นสำนวนอะหยัง ติดตามกั๋นได้เลยนะครับ
สุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา ภูมิผญาคนเมือง วันนี้เสนอกำว่า กิ่วปูกิ่วดอยผ่อหัน กิ่วคนใผผ่อบ่หัน วาสนาจะต๋ามนุษย์ ดำดิ่งม้วยมุด กาสูงสุดสอย ผลกรรมทำไว้ ยามบุญถดถอย เกยสูงเลิศลอย ก็ตกต่ำใต้ พ่องเกยตุ๊กข์จ๋น ทารนหอดไห้ บุญเก่าตวยตัน แม่นตัด ก๋ายเป๋นเศรษฐี มั่งมีชั่วลัด เพียงป๋ายข้อมือเดียว กิ่วภูมิ่งไม้ ดอยดงโขงเขียว แยงผ่อกำเดียว ก็อาจฮู้ได้ กดโกงตัดใด ไปใจ๋จิ่มใก้ หากฮู้เร็วไวถี่สัน กิ่ววาสนา จะต๋าคนนั้น บ่อาจยังอั้นเต็มที วันนี้ตกตุ๊กข์ พูกเป๋นเศรษฐี ฮ้ายก๋ายเป๋นดี ตึงมีแต๊ไส้ วาสนานี้ ก้าวจี๊สักขี มีไร้ฮ้ายดี หมุนเวียนเปลี่ยนได้ กิ่วปูกิ่วดอยผ่อหัน กิ่วคนใผผ่อบ่หัน ความหมาย โจคลาภวาสนาของคนเฮามนุษย์ ปุถุชนตังหลายบ่อาจก๋ำหนดกฎเก๋ณฑ์และล่วงฮู้ได้ คนตุ๊กข์ยากไร้ก็อาจกลับก๋ายเป๋นผู้มั่งมีได้ ในทางตรงกั๋นข้าม คนมั่งมีก็อาจก๋ายเป๋นคนตุ๊กข์ไร้ได้ แล้วแต่บุญธรรมก๋ำแต่ง อุปมา ดอยดงป่าไม้ หนตางคดเคี้ยว ยังปอฮู้หันได้ แต่วาสนาจะต๋าจีวิตมนุษย์ สุดจะคาดเดาได้ คติสอนใจ๋ ใค่ได้ผลดี ควรตั้งต๋นประกอบเหตุตี้ดี และบ่ควรดูถูกดูแควนผู้ตุ๊กข์ยากไร้กว่าต๋น เพราะบ่แน่ว่าปายหน้าเปิ้นอาจจะเป๋นดีมีสุขมากกว่าเฮาก็ได้ สุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา ภูมิผญาคนเมือง นำเสนอโดย สมาพันธ์กวีวรรณกรรมล้านนาภาคเหนือ
กิ่วปูกิ่วดอย ก็คือกิ่วภูกิ่วดอยเนี่ย มันผ่อหันอยู่เนาะ ใจ๊ต๋าผ่อหันน่ะ แต่ถ้าเกิดว่ากิ่วคน ใผผ่อก็ตึงบ่หันแต๊นะ เออ อย่างหั้นก็ <laughs> มีก๋านหักหลังกั๋นเกิดขึ้นเนี่ย เออ จิตใจ๋คนเนี่ยนะ มันยากแท้ยังเถิงเนาะ ต่อหน้าก็อู้จ๋ากั๋นจัดดี เออ เป๋นน้อง เป๋นหยังก็เป๋นหลานพ่อง เป๋นลุงพ่องเนี่ยกะ สุดท้ายหักหลังกั๋นจะใดก็มีนะครับเนาะ เออ เนาะ กิ่วใจ๋คนนี่มันตึงผ่อกั๋นบ่ได้หันแต๊ๆ เนาะ โอ้ อันนี้เกี่ยวกับอะหยังพ่องบ่ฮู้นะ อันนี้เปรียบกับท่านอาจารย์ขวัญชัย สุรินทร์ศรี ปราชญ์แห่งล้านนา เอ้ยเนาะ เป๋นป้อครูอี้เต๊อะนะครับ จ้างซอก็เป๋น นักข่าวก็เป๋นนะครับ นักวรรณกรรม นำสุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา มาหื้อเฮาได้ติดต๋ามกั๋นในรายก๋านสะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับอ้ายเอี่ยวสุรชัยนะครับ วันนี้เวลาหมดเวลาเสี้ยงเหียแล้วนะครับเน่อ ถ้าใผใค่ติดต๋ามฟังอ้ายเอี่ยวสุรชัย จัดรายก๋านวิทยุนะครับ FM 95 สวท ละปูน วันจันทร์เถิงวันพัด 3 ทุ่มเถิง 4 ทุ่ม เมื่อค่ำเมื่อคืนก็บ่ใจ้จะหลับง่ายๆ เต๊อะนะ ยังมาจัดรายก๋านวิทยุหื้อได้ติดต๋ามกั๋นอยู่ แต่ว่าเวลาของตังหน้าจอหมดเวลาลงแล้วนะครับ วันเสาร์หน้าเฮาก็ปิ๊กมาติดต๋ามกั๋นใหม่ แล้วก็บ่ดีเปลี่ยนช่องไปตังใดเน่อ ก็เดี๋ยวยังมีข่าวสารตี้น่าสนใจ๋ในภาคเหนือ หื้อได้ผ่อได้กอยกั๋นในรายก๋านข่าวภาคเหนือกั๋นอยู่ ช่วงนี้โจคดีกู้คนกู้ท่านนะครับเน่อ สวัสดีครับ